ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอนอบน้อมแด่พระเถรานุเถระ ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน สำหรับวันนี้อาตมาภาพก็จะได้มาเทศแร่ในกัณฑ์ที่3ซึ่งมีชื่อว่าทานกัณฑ์ มีทั้งหมด209พระคาถา มีใจความอยู่ว่าดังนี้ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ บาดนี้ ท่านสิเทศนาทานตามนิทานชี้แจงท่านนักกันก้าวแจ้งแสดงข้อภาคเสียง ผู้สรีทราบเรื่องว่าพระเวทมีกรรม จำต้องไล่เวียงวังเหตุว่าทำท่านสร้าง ลูกสิหนีไก่ข้างไล่ปางเขาในป่าผิดอาญาระเบียบแล้วชาวบ้านบ่ว่าดี พระนางสาบ พระนางสาบทอนี้ทรงตื่นตกพระทัย กรรมอันใดนอคำกะสร้างจำมาพอ พระนางรอบ่ได้ พระนางรอบ่มีใดเสด็จไปหอดที่ เห็นมาสีพระเวทเจ้าทรงเศร้า อยู่ปาง ผู้สดีก้าวอ่างปรมอ้อยเอาใจ แม่สิไปขอวอนต่อบิดาให้ท่อนเรื่อง นะ พระนางเมืองจ่าแล้วเสด็จไปหอดพระพีอัญชุริกราบไหว้ทูลเจ้าเราคดี ลูกเขาผิดท่อนี้ด้ามเถือที่เดียว สั่งบ่เดียวแลมองส่องขึ้นเข้ากิน ทำแต่ดีมาเรื่อยบ่เหลวไหลไหลคา บัดผิดมาดามคังสั่งสิให้ดอกไหลหนี นะ สร้างตัวเดียวท่อนี้ยังสิเกิงบาบุญโปรดการุณอโหสิให้อยู่ข้องเมืองบ้าน นะ นับแต่วอนวันไหวหลายที่บ่ปากต่อพระนางแค้นจอกอพระนางแค้นจอกอแสนสีเว้ากระเป๋าได้ นะ พระนางเฝ้า พระนางฝ้ายน้ำตาให้กลับไปหาพระเวท สมเพศเด้ลูกเจ้าพระนางเว้า อ้อยประโลม นะ ว่าคำเอ้ย แม่ได้ไปกราบก้มประนมนอบหัตถา ขอขมาน้ำองค์พยอดคุณบุญฟ้า นะ เพิ่นบ่จะนำด้วยถึงข้าวสวยต้องจำจาก อกของแม่สิแตกมางมาได้สิ้น ปินหัน นะ มาสิเอ้ยเจ้ายาโศกสะบันมันหอดวางข้าวกำ จังสิทำประการใดยาบ่มีคำเว้า นะ โอ สาเอาเด้อแก้วให้เพียนแพงหักหอ อดสาเอาเด้อแก้วให้เพียนแพงหักคอ กันเด้อ ปานใดเด้เอาสิได้พบพ่อขึ้นคงดอกอวยหาม นะ สงสารเด้อ อ่อนลาหลานลาจอมสี ยาเอ้ยทั้งกันหาชารีผู้อ่อนเยาว์ยังน้อย นะ ถึงข้าวพ้อยไล่บ้าน สองหลานสิภาคยา ไผสิมานั่งไก่สิพ่อให้สวงเหงา นะ ยามหลานอยู่หยอกเย้าขึ้นมานั่งเผาตัก น่าเอ็นดูผู้พักพระเนตรงามยามจ้อง นะ หลานทั้งสองไก่คางสีไล่ปางไปนำพอยานี่โน ยานแต่ใจขาดเมียนกระดิ่งหน่อยอ่อนหลาน นะ เมื่อความหวังแม่นิยานแต่ตายจากดวงสมร เวสสันดรคำเอ้ ย แม่นี่เสียใจล้น กว่าสิกรรมเว้นพ้นกลับคืนมา ยานบ่เห็นหน้าแม่ เมื่อหนทางบนสิแก่ สะอ่อนโออังมโน นะ เมื่อนั้นโพธิญาณเจ้าสันดรพญาเวส สมเพศพระแม่เจ้าผู้ทรงเศร้ามนมอง ถึงเข้ากำแล่นต้องก็เป็นเรื่องธรรมดา บ่ต้องโศกาคิดโศกกสันแสนเศร้า กรรมของเฮาข้าวนี้ประเดิมที่พ่อพานไผกะพ่อทุกบ้านน่านซาหากต่างกัน นะ ปุถุชน ว่านั้นผู้เกิดแก่เจ็บตาย บ่ว่าหญิงหรือชายส่วนสิเห็นเจอพ่อ บ่ว่าเป็นชนชั้นสามัญชนกระโดยดังนี่ละแม่อนิจจังมนุษย์โลกรุมนี้ แม่ อนิจจัง มนุษย์โลกกุมไตไผ่สีสิ้นห่างเว้น ลูกกระจังบ่เป็นหากเป็นดังโดยเหมือนขอกำเรียนขอกราบเรียนพระมารดาให้ใครควรหวนพร ขอพระมารดาเจ้าให้บางเบาเศร้าโศกคิดว่าโรคกุมนี้หากมีแท้คู่สุคน นะ ข้าวเมื่อกำห้างพ้น ลูกสิอวยขึ้นปาง ลูกสิไปตามทางระหว่างกำน้ำพอ ขอให้ล่อวันนั้นบ่นานวันลูกสิอวย คงบ่สวยตลอดทางทางพ้นสิคอยเมียง นะ ตัดแต่เพียงเท่านี้องค์พระเวทจัดแจงแต่งให้ขุนข้างเตรียม เครื่องสิท่านวันพุ่ง นะ เบิกพระข้างหมายมุ่งสิทำท่านครัวสุยาง มีทั้งมาและสร้างแพร่ผ้าเครื่องถือ นับว่าแสนโกดตื้อ นับว่าแสนโกดตื้อแน่นอังสนามหลวงหมดทั้งปวงสิทำทานบ่ให้ยังเหลือไว้ นะ ประกาศไปเร็วร้อน ประชากรกะไหลลังเข้าสู่วังพรุ่งนี้ให้มาทารับของ เมื่อไม่มาพักกระพร้อม นาดน้องมัดซีออกทำทานบริการเมื่อวันซอยกันกุนเกลืองนะ บ่มีเรือท่านเกียงสาวเมืองกะสาซอง บ่มีเรือท่านเกียงสาวเมืองกะซองซอ น้ำตาข้อเอาโอมาโดกันกะวันไหว นะ พอแต่เสร็จแล้วได้ เวลาคำสูญแสง พระกาผ้านางเพง คำสองกุมารน้อย ข้าวสิไก่จอมสร้อยสองพระองค์ต้องล่าสั่งขึ้นสู่วังกาบกลมปนบนิ้วลาวลาน สัญชัยองค์เจ้าฟ้าน้ำตาพระเนตรน้องไหล คิดน้ำองค์ผู้ว่าไหน ผู้สิไก่เมืองแก้ว คำที่ตัดไปแล้วสิกลับไก่กะใส่ที่ ห้ามมาซี่มีแต่รันสิขันเข้าป่าเขา แม่นสิอ่อยแม่นสิอ่อยออดเบานางกะเล่าขอไป เพราะอะไรน้ำผัวสิสัวซ้ำกะตามแล้ว จางแม่นเป็นผัวเมียแก้วย่อมใจสะไพมิงขอแก้วกิ่งหน้าไทยลานลาให้อยู่ดอม นะ นางมัดซีกะบ่พร้อมว่าหลานอ่อนเยาว์ไว้ ขอเอาไปเพียนหักให้ห่วมทางก้าวแขน แสนสิจนขอทนสู่สิบูดแสนสิจนขอทนสู่สิบูดงดันป่ามีบุตรตาแนบไกลสิพ่อให้สวงเหงา นะถึงสิว่อนก้าวเว้าหลายเล่าบ่เป็นผล นารุตนพระราชา อังพระองค์ทรงโอ โอระเนอมัดสีเยยเถลยไปตั้งหลายเรื่อง นางว่าลูกบ่เลี้ยงสั่งสิเตืองต่อหลาน นะผิดใจมากกะยันผิดใจมากกะพันยานขับไล่บ่หัวซา ขับไล่บ่หัวซา องค์พญาลันทดพระเนตรน้องมองมัว คั่วเอาสองลานลาดึงมาประมรูปจูบสองปางบ่ห่างนาพญาเจ้ากล่าวเสียง นะ ในวังมือนี้ตั้งกระโศกโศกา ทั้งเสนานางในกะหำให้เฮห้องข้าวพระองค์สิไก่ห้อง ข้าวพระองค์สิไก่ห้องไล่ปังไปข้างป่าเวทนาพระบาทเจ้าบ่เคยเข้าป่าไผ่ นะ ผู้สรีได้แต่ให้ประเวท ผู้สรีก็ได้แต่ให้ ปริเวทนาจิต อ่อนซ่อนดี อ่อนซ่อนดี ชีวิตก็สร้างเป็นไปได้ นะ เบิ่งกันไปเด้อแก้วเบิ่งกันไปเด้อแก้วอย่าไล่ล่าป่าปล่อยลูกทั้งคู่น้อยน้อยให้อ้อยอุ้มซอยกัน แม่ ดื้อ ผู้สรีโศกัน จนตลอดเสริงสาง ท้องฟ้าจางอรุณใสพระเวทไล่เวียงแก้ว สีกษัตริย์ลาแล้วกะลงปางตั้งท่า ขึ้นประทับรถมาจอนพายวายวน นะ คนกระตกแตกชนจน คนกระแตกชนจนบางผู้กะลอ คนกระแตกชนจนบางผู้กะลอคอพระองค์ย่อทำทาน สุปการจนสิ้น นะ เมื่อทรัพย์สินท่านเกียงทั้งเสบียงสิเข้าป่า ท่านหอดรถมาเบิดเสียงคู่สุเนว นะ นี่ละหอดวางแล้ว209คาถา209คาถาปงท่านกันจบลงตั้งแต่เพียงเท่านี้ เอวังที่เศร้าเว้า ให้ถือเอาบอนฉันว่า เทศนาพักไว้ที่ลงแลก่อนละโยม นะ นั่นละนะ ศรัทธา ศรัทธาโยม โอม นะนอ ก็เป็นอัน จบลงแล้วกันที่สามทานกัน ก็ขอขอบคุณคุณโยมทุกท่านที่เข้ามาสดับรับฟัง สำหรับกันที่สามนี้ ก็เป็นทานกัน ซึ่งพระเวสสันดรก็ทานหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ ก่อนที่จะเข้าป่า จากการที่พระบิดาได้ ไล่ออกจากเมือง ก็ต้องขอขอบคุณคุณโยมทุกท่านที่เข้ามาสดับรับฟัง พบเจอกันในกันที่สี่ ในกันต่อไป สำหรับกันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอเจริญสุขเจริญพรขอบคุณคุณโยมทุกท่านที่เข้ามาสดับรับฟัง เจริญสุขเจริญพรจ้า